สวัสดีครับ กำลังออกเดินทาง <laughs> กำลังออกเดินทางนะครับผม วันนี้เรามีทริปออกลำปาว เขื่อนลำปาวนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ วันนี้ไปกับพี่เด่นสองคนนะครับ ออกจากบ้านตี 4 นะครับ ไปหมายเด็ดหมายดังครับผม หมายศาลาแดงนะครับผม แต่ข่าวว่าเมื่อคืนนี้พายุเข้านะครับ ฝนตกที่เขื่อนลำปาวนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปจองหมายแต่เช้านะครับผม ไม่รู้จะไปถึงกี่โมงนะครับ อาจจะใช้เวลาในการเดินทาง 2 ชั่วโมงครึ่งประมาณนี้นะครับ เพราะว่าประมาณ 186 กิโลนะครับ เดี๋ยวเราเดินทางกันก่อนนะครับผม เลยมาบ่
ดีบ่ แม่นบ่ ลงทางนี้บ่
เออ นั่นแหละ
แม่นบ่
แม่น แม่น
ฮะ
แม่น
ทางลงหมายนะครับ
ทางลงหมายเรา รถจะติดหล่มไหมเนาะ
เชฟเบิร์ดเป็นคนไปดันนะครับ ผมนี่ดันไม่ไหวแล้วครับ
ฝนตกรถติดเหรอครับว่า
นี่มาจองหมายแต่เช้านะครับ
ศาลาแดงครับ มีน้าๆ นักตกปลามานอนค้างคืนกันด้วยครับ เราจะเอาฝั่งนู้นมา ฝั่งนี้
เขตอนุรักษ์อยู่ไส เขตมันคือบ่ตกปีวะ
ฮะ
มันปีนี้
เอาได้เพื่อน
มันสิห่มทางไหน ตะวันออกทางไหน ตะวันออก เพิ่นบอก
พี่ละส่วนใบ
เขตอนุรักษ์อยู่ไส
เด้
ทางนี้ เราถามมาซะก่อนแล้ว ถามมันก่อน เขาก็ตกกันอยู่นี่แหละทางนี้ นี่ฮ้านบั้งไฟนี่ มันเขาแหย่กันอยู่หม่องนี้ เข้าหมายเดียวนี่บ่ ตามว่า ใช้เขตอนุรักษ์อยู่ไส
นี่ห้ามตกปลาบริเวณนี้
นี่ ถามซะก่อนแล้ว ก็นอนอยู่เลย ไปอยู่ลง
สวัสดีครับ น้านักตกปลาทุกท่านนะครับผม วันนี้เราก็มาถึงหมายเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เพิ่งลงเบ็ดเสร็จนะครับ ครับ หมายศาลาแดงนะครับผม ช่วงนี้ก็มีน้าๆ นักตกปลามาก็ <coughs> ห้าหกคนอยู่นะครับ ฝนตกเมื่อคืนปลายังไม่เข้านะครับ เดี๋ยวรอดูไปก่อน เพิ่งลงเบ็ดเสร็จนะครับผม เสร็จครับผม เดี๋ยวลองเชิงไปก่อนครับ สามคันไปก่อนครับ ของพี่เด่นครับผม ครับ เพิ่งลงเสร็จ สวัสดีครับพี่เด่นครับ วันนี้มาเอานินโบไหมวันนี้
ครับ แต่ว่ามาแก้แค้นนะครับ
มาแก้แค้นนะครับ
หานางฟ้า รอบก่อนยังไม่เจอนางฟ้าเลยนะครับ
รอบนี้
รอบนี้มาเอานางฟ้าเลยครับ หมายดัง
หมายดัง หมายเด็ด เดี๋ยวรอติดตามกันครับผม เอา พี่เด่นลงไปหลังที่สี่ครับผม เอา สวยงามครับ วันนี้มานินโบ <laughs> นินโบครับวันนี้ ศาลาแดง มาเลยครับ มาเลยครับ กำลักเลย มา มาหาแนวมาตัก ของว่าวะ โอ้ ของยังวะ จัก บัว ของยังวะ ตะไคร่เขาเจ้าบ่วะ ฮะ โอ้ย บ่มาดอกเนี่ยมึง บ่คือ ฮะ ถืกปลาอยู่ดินี่ บ่มาดอก
เขาบ่มาลบนี่แล้ว
ฮะ ของอิหยังวะ ติดปลานิลนี่เนาะ ดึงบักแฮงหนึ่ง อันนี้
โอ้โห เลยแหละ อ้าว ที่ขึ้นนั่นน่ะ มันของกันบ่
จัก รับสายเพิ่นนั่น ตะวิเศษ ของตัวนั้นแหละ สายตัวนั้นแหละ บ่แม่นแล้ว ตัวนี้เบ็ดตัวนี้เนาะ นี่มันอยู่นี่นั่น นี่เบ็ดอยู่นี่ นี่จังได๋มันขาดอยู่พุ่น โอ้ อันนี้เบ็ดหลังนี่เลย ปลานิลเนี่ยมัน ฮะ
โฟมหน่อย
โฟมหน่อย
ตีมันเสียโฟมอยู่
โอ้ย ตีใกล้กว่านี้บ่วะ มันก็ของเราเนี่ย
ตีเสียงตีขนาดทางออกไป
เอาใกล้กว่าเก่ามันก็ดู โอ้ย ไปคือเก่า มีอาการ มีอาการ หยอก มาหยอก โอ้ มันสิมีแต่ของ เฮ้ย ของอีกแล้ว ฮะ อิหยังวะหั่นวะ มันถืกปลาเลย มันของนี่ โอ้ เมื่อยเลย มันตักให้
ตักน้ำ เอ้า เอามาล้างไปทางมือแล้ว
ใจเย็นๆ เว้ย โอ้ย มันปลานิล <laughs> ฮอดทัน กะมังน้อย มาแล้วครับ ตัวแรกครับ <laughs> ตัวแรก ปลากิรี
ส่งให้แล้วพวกนี้ นี่ไงนางฟ้า
เออ นางฟ้ายาพิษ เสียงดังฟังชัด
เกียร์ผมแหมานำเด้อ
เอา
บ่ได้เอาแหมานำ
เอาปลาหน่อยแค่นี้บ่ครับ สวัสดีครับ มานะครับ ฝนตกครับผม ลมแรงนะครับ ลมกระโชกแรงนะครับผม นะ เก็บเบ็ด เก็บข้าว เก็บของขึ้นรถไม่ทันครับผม กลับก่อนครับ ปลาก็ไม่ได้นะครับ รับประทานแห้วไปนะครับ ขออนุญาตกลับก่อนครับผม ไม่ได้เอาผลงานให้ดูครับ ได้มานิดหน่อย ปลากระมังนะครับ ฝนตก พายุน่าจะเข้าครับผม สำหรับวันนี้นะครับ ขอตัวครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย